สวัสดีครับ วันนี้พากันมาทำฮาคิเกาะสีนะครับฮาคิเกาะสีก็มี 10 สีที่เป็น regular นะครับแล้วก็ 3 สีที่เป็นระดับ Legendary นะครับแล้วก็ 1 สีเป็นสีรุ้งนะครับ สีที่เป็นระดับ Legend เนี่ยก็คือเอาไปทำ quest นะครับสำหรับเรียกบอสลิปอินดานะครับในทะเลสาบนะครับสี Legend ก็มี 3 สีนะครับมี 1 สี Pure Red นะครับสีแดงคืออันนี้นะครับสีที่ 2 ก็คือ Snow White นะครับก็คือตัวสีขาวนะครับแล้วก็สีที่ 3 เนี่ยเป็น Winter Sky นะครับสีชมพู 3 สีแค่นั้นนะครับ ส่วนสีอื่นไม่ได้ใช้ทำ quest อะไรนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ก็แล้วแต่ชอบจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ เวลาไปซื้อเนี่ยก็ซื้อที่ Master of Enchantment นะครับเป็น NPC สี Regular ใช้ 1,500 Fragment นะครับ แล้วก็สี Legendary เนี่ยใช้ 7,500 Fragment นะครับ ส่วนสีรุ้งนี่ต้องทำ quest เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ที่แรกที่จะแนะนำนะครับที่ spawn ก็คือตัวของ Green Zone นะครับของเกาะ2นะครับที่ใกล้ๆท่าเรือนะครับ ถัดมาก็เป็นที่ Cursed Ship นะครับใต้บริเวณใต้บันไดนะครับ เข้าไปนิดเดียวนะครับ ตรงเข้าไปด้านในนะครับ อยู่ขวามือของบันไดนะครับ จุดที่ 3 ก็คือเป็นของHot and Cold นะครับ ที่ฝั่ง Hot จะมีด้านบนบ้านนะครับของฝั่ง Hot นี่ครับตามรูปนะครับ จุดที่ 4 ก็คือเป็นเกาะหัวกะโหลกนะครับ Forgotten Island นะครับ ด้านซ้ายของหัวกะโหลกนะครับ ก็กระโดดขึ้นไปนิดหนึ่งด้านซ้ายนะครับ ก็เจอนะครับ ตัวนี้มาแล้วก็จุดเกาะที่ 5 ก็คือตัวของ Snow Mountain นะครับบริเวณใกล้ๆท่าเรือโทษนะครับใกล้ๆบริเวณคนขายเรือนะครับ จุดที่ 6 ก็คือเป็น Ice Castle นะครับบริเวณกำแพงนะครับ ตัวนี้ spawn ทุก 20 นาทีนะครับ นับจากเซิร์ฟเปิดนะครับ แล้วก็อยู่ 20 นาที แล้วก็หายไป แล้วก็ต้องรออีก 20 นาทีเพื่อเกิดใหม่นะครับ วิธีหาเร็วๆ ก็คือ set spawn set home ไว้ที่ Green Zone นะครับ แล้วก็ดูบริเวณ Green Zone ถ้าไม่มีนะครับ ให้ไปที่ Cursed Ship ก่อนนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำได้ก็ว่ายไปนะครับ Cursed Ship ดูใต้สะพาน ถ้าไม่มีให้ warp กลับมาเลยนะครับ กด home warp กลับมา ไม่ต้องว่ายน้ำกลับมาเพราะเสียเวลานะครับ home กลับมาจะเร็ว เราก็เลยเซตไว้ที่ Green Zone Green Zone จะเป็นบริเวณเกาะตรงกลางนะครับของทะเล2นะครับ แล้วก็จาก Green Zone เราก็ไปที่ตัวของ Snow Mountain ไปดูนะครับ ถ้าไม่มีอีกเราก็ไป Ice Castle นะครับ ตัวของที่หาเนี่ยไม่แนะนำที่ทะเลสาบนะครับ เพราะว่าเกาะค่อนข้างห่างนะครับไกลกันเยอะนะครับ แนะนำทะเล2นะครับ แล้วก็มีจำนวนเกาะแค่ 6 ทะเลสาบมี 7 เกาะนะครับมี 6 เกาะหาได้ง่าย ถ้าเจอแล้วนะครับ ให้ warp ไปที่เซิร์ฟเวอร์อื่นได้เลยนะครับ เพราะว่า NPC เกิดที่จุดเดียวนะครับ ในของแต่ละเซิร์ฟนะครับ พอว่ามาแล้วเราก็มาหาที่จุดเดิม ไม่มีก็กด home กลับมาที่ Green Zone นะครับ Green Zone จะเป็น home ตลอดนะครับ เสร็จแล้วเราก็วน loop นะครับหา ไปเหมือนเดิมนะครับ จาก Green Zone เนี่ยเราสามารถจะไปที่ตัวของHot and Cold ก็ได้นะครับที่อยู่ด้านใกล้นะครับ Hot and Cold ไม่มีก็ไปที่ Forgotten Island นะครับ สำหรับคนที่ทำ quest นะครับมีทางเลือกอีกทางหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าไม่อยากหาเสียเวลาหา Legendary ก็ให้เพื่อนนะครับ เรียกเพื่อนมากดปุ่มให้เพื่อนที่มีสีนะครับ Legendary ก็ช่วยกันกดได้ครับ นี่ครับก็วนหากันไป เรื่อยๆนะครับ ถ้าตรง ไม่มีก็คือกลับมาที่ Cursed Ship นะครับ Cursed Ship ถ้าไม่มีอีกก็ home กลับไปที่ Green Zone นะครับ ก็จะใช้วิธีการอย่างนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ หาที่ตัวผมเองหาได้เร็วที่สุดนะครับ พอเจอปุ๊บเราก็ไป warp ไปเซิร์ฟอื่นต่อไป